โจทย์ตรีโกณแนวนี้ออกข้อสอบแทบทุกสนามเลยครับน้องๆไปดูซิแนวไหนนะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า cos เซตาเนี่ยนะครับให้มานะครับว่าเป็น4ส่วน5นะครับแล้วให้ไซน์เซตามาด้วยนะครับไซน์เซตาเนี่ยให้เงื่อนไขมานะครับว่ามันเนี่ยนะครับจะต้องน้อยกว่า0จงหาค่าของข้อ1นะครับไซน์2เซตาข้อ2 cos 2เซตานะครับแล้วก็ข้อ3 tan 2เซตาโจทย์แนวนี้ออกบ่อยมากๆ ทั้งใน midterm final เก็บคะแนนหรือแม้กระทั่ง A level NETSAT นะครับ ฉะนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นแนวนี้ขึ้นมา น้องต้องรู้ก่อนนะครับว่า cos เซตาเนี่ยอัตราส่วนของ cos คืออะไร อัตราส่วนของ cos ก็คืออะไรครับ ชิดฉาก ถ้าไซน์คือข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan คือข้ามชิดใช่ไหมงั้น cos ก็ต้องเป็นชิดนะครับส่วนด้วยฉากนะครับพอเป็นเช่นนี้เสร็จแล้วให้น้องเนี่ยนะครับสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมา สามเหลี่ยมนั้นพี่เรียกว่าสามเหลี่ยมมโนแล้วกันเนาะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะครับ สมมุติสักมุมหนึ่งเป็นเซตาถูกไหมแล้วเขาบอกมาว่านะครับ cos เนี่ยคือชิดฉากใช่ไหมครับงั้นชิดมุมเซตาคือ 4 ฉากคือ 5 ถูกไหมครับแสดงอีกด้านหนึ่งที่เหลืออัตราส่วนพีตาโกรัสซิอีกด้านหนึ่งที่เหลือคือ 3 แน่นอนโอเคไหมครับน้องสร้างสามเหลี่ยมมโนเสร็จปุ๊บทุกคนครับน้องต้องรู้ว่ามุมเซตาของเราเนี่ยมันอยู่ quadrant ไหน น้องก็เขียนนะครับวงกลมที่พี่เรียกว่าวงกลม 1 หน่วยแล้วกันเนาะอ่ะพี่เขียนแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วน้องนะครับก็นะครับต้องรู้จักวงกลม 1 หน่วยนี้เป็นความรู้พื้นฐานข้อนั้นนี้นี่คือพี่เขียนว่า A แล้วกันคือย่อมาจากคำว่า all นั่นหมายความว่าข้อนั้นเนี้ยทุกค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติมีค่าเป็นบวกข้อนั้นนี้พี่เขียนเป็น s แล้วกันเนาะนั่นหมายความว่าย่อมาจากคำว่า sin ข้อนั้นนี้ sin มีค่าเป็นบวกข้อนั้นนี้พี่เขียนว่าตัว t t ย่อมาจากคำว่า tan ข้อนั้นเนี้ย tan มีค่าเป็นบวก และสุดท้ายพี่เขียน c นั่นหมายความว่าข้อนั้นนี้ cos มีค่าเป็นบวก ทีนี้จากการที่เขาบอกว่านะครับข้อนี้ sin เนี่ยมันน้อยกว่า0 2 quadrant ที่ sin น้อยกว่า0คือตรงไหนคืออันล่างถูกไหมครับ คือ 2 อันล่างแน่นอนที่ sin น้อยกว่า0พอรวมกับ cos เซตาที่เป็น4ส่วน5ซึ่งมีค่าเป็นบวก นั่นหมายความว่ามันตก quadrant ข้างล่างที่ cos เป็นบวก โอเคไหมครับ พอน้องรู้นะครับสามเหลี่ยมมโนกับรู้มุมที่เซตามันตกแล้วตกจบเลยครับข้อนี้ ต้องการอยากหาไซน์2เซตาใช่ไหมพี่เคยบอกแล้วสูตรเกี่ยวกับไซน์2เซตาคือ2ไซน์เซตาแล้วก็ cos เซตาจะน้องพี่ น้องหาไซน์เซตาอะไรครับ ทุกคนจ๋าไซน์เซตาหาจากอะไรครับ ก็หาจากสามเหลี่ยมรูปนี้โอเคไหมครับไซน์คือข้ามส่วนในฉาก งั้นข้ามส่วนในฉากก็เป็น3ส่วน5แต่เจ้าจงอย่าลืมว่าอะไรครับ มุมเนี่ยมันตก quadrant ที่ cos เป็นบวก งั้นไซน์ต้องติดลบด้วยนะครับ ส่วน cos เซตาก็เป็น4ส่วน5 get ปะ ทุกคนจ๋า คูณกันหมดต้นครับ2 3เป็น6นะครับ6 4 24ก็ตอบลบ24ส่วนข้างล่างคูณกันเป็น25เสร็จและอันแรกนะครับงั้นไซน์2เซตาจะได้มาเป็นลบ24ส่วน25ต่อไป cos 2เซตาพี่เคยบอกพวกเราว่าให้จำสูตรเดียวสูตรนั้นคืออะไรครับ cos กำลัง2เซตาลบกับไซน์กำลัง2เซตานั่นเองโอเคไหมครับ cos เซตามันคืออะไรครับมันคือ4ส่วน5งั้นมันคือ4ส่วน5ทั้งหมดกำลัง2ส่วนไซน์เซตามันคือเท่าไหร่มันคือลบ3ส่วน5ก็ลบ3ส่วน5ทั้งหมดกำลัง2ต้นจ๋าคำนวณเลขสิ4ส่วน5ทั้งหมดกำลัง2เป็น16ส่วน25จริงไม่จริงจริงเนาะ3ส่วน5ทั้งหมดกำลัง2เป็น9ส่วน25น้องลบเลขกันสิครับจะได้7ส่วน25เสร็จแล้วต่อไปเหลือแทนต้นครับแทน2เซตาน้องไม่ต้องจำสูตรนะให้มันเสียเวลาเลยทุกคนครับแทนคืออะไรนะแทนคือไซน์นะครับ2เซตาส่วน cos 2เซตานั่นเองทีนี้มันตอบเท่าไหร่น้องเอาข้อ1คือไซน์หารด้วยข้อ2ได้เท่าไหร่คอมเมนต์มาที่ข้างล่างสิ เช็คซิเราตอบถูกหรือเปล่าโอเคไหมและถ้าใครอยากเรียนตรีโกณมิติแบบจัดเต็มนะครับน้องเข้าไปที่แอปแดงแล้วพิมพ์ว่าว้าวคณิตมันโคตรง่ายน้องจะได้เรียนเนื้อหาตรีโกณมิติแบบจัดเต็มและใครสนใจอยากลุยคอร์สไปกับพี่ครับทักไปที่แอปเขียวนะครับก่อนทักเนี่ยถ้าน้องยังไม่เป็นเพื่อนกับพี่เนี่ย add ID ไปนะครับ add ID Line นะครับมีแอดด้วยนะครับ @wowmath จะมีพี่แอดมินคอยตอบคำถามปรึกษาเกี่ยวกับคอร์สเรียนให้กับเราแน่นอนถ้าอยากเรียนคลิปไหนอยากให้พี่สอนอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย